ตะวันฉาย ตะวันตก ตะวันแดง
เดี๋ยวจะย้อนเวลาไปให้ดูครับเมื่อ10 ปีแล้ว
ร่างกายโคตรดีเลยครับผม ไม่ใช่ผมนะครับ ตะวันฉาย คุณครูซื้อบัตร6 ใบเลยครับ เพื่อไม่ไปรอต่อแถวหลายๆอย่าง จัดไป รอดูพระเอก ใกล้วันแล้วครับ เหลืออีก2 อาทิตย์มั้ง ร่างกายโคตรเปียเลยครับคุณ วันที่ 22 นะครับผมนะฝากเชียร์ตะวันฉายด้วยนะครับ ป้องกันแชมป์กับ น้องซุปเปอร์บอลนะครับผม ร่างกายเปียมาก ร่างกายโคตรดีเลยครับ ตะวันตก ผมตะวันตกนะครับ ส่วนโน่นตะวันฉาย ตะวันตก ตะวันฉาย เย่ <laughs> โอ้ เย่ ร่างกายแน่นปึกมากเลยครับ สาวๆคง เอาคนเอา สุดยอดมากครับร่างกายตะวันฉาย
อัดผมไม่ดิโอ้
ตะวันฉาย ตะวันตก ตะวันแดง
อัดบ้างดิ
เอาอัดเอาเดี๋ยวจะให้ถ่ายด้วยเอาโอ้ยดู
นี่เดี๋ยวนี้เขาทำเขาลงคลิปบ่อยนะ
แต่ลงไปติดตามด้วยนะครับผมนะฝากติดตามด้วยเนาะ
เขาลงคลิปบ่อยนะ
ลงเรียวลงอะไรลงทุกวันเลยครับ ลงไป
คนติดตามมา30 คน
ฝากติดตามด้วยกี่คนละ
30
เดี๋ยวก็ไปเรื่อยเดี๋ยวก็เพิ่มไปเรื่อยๆไปติดตามด้วยโชคพิชานะครับ
แต่ย้อนเวลาไปให้ดูครับ
โอ้โห แค้นมากยังแค้นไม่หาย กันเคยดูไหม กันได้ดูไหมสมัยกันตะวันฉายน่าจะเด็กๆมาเนาะ
สมัยยังเป็นวุ้นอยู่ครับ
สมัยนั้นพี่อายุ 25 24 มากกันเท่าไหร่ 10 กว่าปีเนาะ แต่หน้าเขาไม่เปลี่ยนนะหน้าเขา หน้ายังหน้า
ยกห้าปล่อยใช่ไหม
ปล่อยเขาบอกว่าปล่อยสงสารผม หน้าไม่เปลี่ยนนะ หน้า
แต่ตอนเด็กเขาให้ผมประมาณ 200,000
หน้ามันหื่นไม่ได้นะ
วันนั้นพี่ร้องไห้เท่าไหร่ที่เตะก้านคอร่วงยกห้า 200,000
มึงก็ไปพูดไปอีก
เดี๋ยวมีดราม่าดราม่า
เดี๋ยว